ซื้อที่นอนมาใหม่ครับ ยี่ห้ออะไร nooz sunny evo หกฟุตครับ หนาแปดนิ้ว สั่งมาใน Shopee ครับ ราคา หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับ เป็นที่นอนยางพาราอัดสูญญากาศมา ลองแกะดูครับ มีมีดข้างในมันจะมีซอง กรุณาถ่ายวีดีโอเปิดสินค้าประกอบการเคลม ต้องถ่ายวีดีโอครับ แล้วก็มีใบมีดกรีดครับ เรามากรีดกัน
กี่ดีๆเด้อเฮ้ย
เห็นไหมมันมีใบมีดอยู่ข้างในมันไม่โดน
ทะลุแพททะลุที่นอนอืมหน้าหลังอะ
อ๋อข้างบนมีข้างบนเนาะ
ไม่รู้ ไม่รู้ เอาสิ เดี๋ยวมันจะบานแล้วมันจะแกะไม่ได้
รับประกันสิบปีครับตรงนี้
เฮ้ยหนาเท่าอันเก่าปะเนี่ย
โอ้โห
ฮะ
เริ่มฟูแล้ว
หนาเท่าอันเดิมไหมเนี่ย
ถือว่าโอเคอยู่ครับ ฟูแล้ว
แล้วมันสีขาวเนี่ยนะ
แปดนิ้วครับอ๋อนี่มีที่จับ ก็รออีกสามชั่วโมงครับ
มันไม่น่าทำเป็นสีขาวนะที่จะทำสีเนี่ย
ถึงจะใช้งานได้ครับ
สีข้างล่างอะเนาะ
ก็ตัวนี้ก็ตกไปประมาณหกพัน หกพัน หกพันแปดครับ จบ นี่เขาแถมหมอนให้อีกสองใบ อัดสุญญากาศมา
แกะดิ
ครับ
แกะดิ